เวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทย ง่ายนิดเดียวประเทศไทยดีขึ้นแน่แค่ประยุทธ์ออกไปเออมันขนาดนั้นเลยแหละฮะคือคำว่าประเทศไทยดีขึ้นเนี่ยทั้งการเมืองเศรษฐกิจและก็สังคมโดยเฉพาะการเมืองกับเศรษฐกิจตอนนี้พันกันอยู่และโดนอุกาบาตลูกใหญ่อย่างโควิดเนี่ยเข้าเล่นงานนะครับคุณภูมิธรรมบอกว่าเอาเถอะจะพูดกันยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับแต่สถานการณ์ของประเทศณขณะนี้ถอดสลักพลเอกประยุทธ์ออกไป ประเทศไทยดีขึ้นแน่นะครับ คุณภูมิธรรมปัจจุบันนี้เป็นแกนนำพรรคเพื่อไทยแล้วก็กลุ่มแคร์นะครับซึ่งก็แตกเคยแตกออกมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ไม่รู้ว่าการ การผสมผสานใหม่ของเพื่อไทยรอบนี้เนี่ยคุณภูมิธรรมจะมีบทบาทมากน้อยขนาดไหน หลักๆเนี่ยนะครับคุณภูมิธรรมพูดถึงการเคลื่อนไหวในเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก และเหตุการณ์ หก ตุลา หนึ่งเก้า จนสถานการณ์เนี่ยนะครับเวียนบรรจบมาครบ สี่สิบสี่ ปีในวันนี้นะครับ คุณภูมิธรรมบอกนะครับว่าในบริบทสังคมไทยปัจจุบันซึ่งประเทศไทยไม่มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงสร้างผู้นำประเทศที่ไร้ประสิทธิภาพและคณะรัฐบาลที่ไม่มีศักยภาพในการบริหารประเทศ จากรัฐธรรมนูญที่สืบทอดอำนาจมาจากคณะรัฐประหารจนกระทั่งเกิดการชุมนุมเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญของนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปกระจายไปทั่วทั้งประเทศอย่างต่อเนื่อง และเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้กลับมาเป็นหมุดหมายของเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงสังคมไทยให้เป็นประชาธิปไตยอย่างที่ทุกคนรอคอย อีกครั้ง แม้จะดูเหมือนว่าความต้องการเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อหวังให้เกิดความเชื่อมั่นให้ประเทศเดินต่อไปได้นั้นยังแสนยากลำบากเนื่องจากรัฐบาลและกลุ่มผู้มีอำนาจในปัจจุบันยังคงต้องการกอดอำนาจไว้กับตัวและพวกพ้องโดยไม่ได้ยินดียินร้ายกับเสียงของประชาชนที่ออกมาเรียกร้อง วันนี้สังคมไทยแทบทุกภาคส่วนประจักษ์ดีแล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเป็นปัญหาต่อการพัฒนาประเทศเป็นปัญหาต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นปัญหาต่อความเชื่อมั่นของประเทศและเป็นปัญหาต่อการแก้ไขวิกฤตของประเทศที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ การบริหารประเทศแบบระบอบประยุทธ์ไม่ใช่คำตอบของสังคมไทยในวันนี้ และในวันข้างหน้าประยุทธ์ออกไปสังคมไทยจะกลับมาดีกว่าเดิมแน่นอนภูมิธรรมเวชยชัย โอ้โหคุณผู้ชมฮะ จริงๆมันก็ล้อกันนะฮะล้อกันระหว่างข้อเรียกร้องของกลุ่มที่จะออกมาชุมนุมบอกว่า ภารกิจหลักรอบนี้ไล่ประยุทธ์ภูมิธรรมออกมาบอกว่าประเทศไทยดีขึ้นแน่ถ้าหากว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับออกไปนี่ฮะคุณผู้ชมครับ ก็เป็น วิธีคิดนะครับว่าตอนนี้เหมือนกับว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันมาอยู่ที่พลเอกประยุทธ์คล้ายๆกับกรณีของ คุณปิยบุตรนะครับที่บอกว่าถ้าจะให้ได้รัฐธรรมนูญในฝันเนี่ยนะครับต้องให้ระบอบประยุทธ์เนี่ยนะครับพ้นออกไปหรือว่าออกไปเสียก่อนนะครับถึงจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้